ลูกทีเดียว อุ้ยสองตัว เยอะเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วเซมิยิงกูอีกโอ้
โอ้กูแตก
ไอ้เหี้ยมันหลายตัว
มันต้องยื่นปืนออกมาใช่ป่ะไม่งั้นมันไม่ตายไม่งั้นยิงไม่ได้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาระเบิดยัดไอสัตว์เดี๋ยวกูระเบิดยัดเดี๋ยวกูลงเลยกูซื้อ
ต้องเยอะๆนะจู
มันสองตัวมันสองตัวสองตัว
เกิดระเบิดยัดเลยยัดแม่
ต้องเยอะๆสามสี่ลูกอะ
พารากอน พี่ฟิล์มถ่ายคลิปไว้พี่ฟิล์มถ่ายได้ปะ
กูซื้อเกิดเลยเฮียเดี๋ยวก่อน สามลูกพอป่ะระเบิดค้าป่ะ
เฮียกูตาสว่างเลยเฮียนี้
กูโดนขวาจัดเซมิอยู่อ่ะ
ระเบิดค้าป่ะระเบิดค้าไปสัตว์ สามลูกเดี๋ยวก่อน
จะหนักเลยเหรอ
เออ
ต้องเคลียร์เซมิขวาก่อนว่ะชี้ไม่งั้นไม่รอดอ่ะ
ไหนตัวไหนตัวไหน
ชี้ชี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัวออกตัวอื่นออกให้หน่อย
นู่นหินนู้นต้องยิงกดอ่ะ ชี้ชี้ชี้ปืนให้เดี๋ยวยิงกดไว้ให้ก็ได้เพราะว่าไม่ไม่งั้นช่วยยิงตรงนี้
เดี๋ยวลงไป
ปล่อยไป
ไม่ได้
ฟ้าไว้ฟ้าไว้ไม่ต้องยิง รอระเบิดอย่างเดียวแล้ว
มันจะ
แต่มันโดน
ยิงกด
มันจะโดนมันไหมเนี่ย
ไปหนักนะ
ลองปลาไปก่อนสามลูก
เอาลงมาแล้วก็ต้องยิงไอ้ต้องปา
อัดคลิปได้พี่ฟิล์ม
แตกนี่ฮะ
ส่งให้เพื่อนพี่อะ ชัวร์โดนแบนชัวร์
อุ้ยเลือดแตกเลยเห็นปะ
สัส
แม่งถอยเลยเมื่อกี้เลือดพุ่ง
เฮ้ยพี่ฟิล์มระวังกล่องของซ้ายมือเอ้ยกล่องหน้าพี่ฟิล์มมีตัวหนึ่งมั้ง
มันมันจะโดน มันแบบนี้ ยัดใต้รถเลยนะ
ยัดต้องยัดใต้รถ
ข้างหน้าบังเกอร์พี่เอ้ยกดไอ้นี่พี่อะคอนเทนเนอร์พี่อะที่เห็นเหมือนมีคนกระโดดใช่เปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ใช่ใช่ใช่พารากอนตัวหนึ่ง แต่ยิงไม่แตก
จูลองโดนสไนยิงอ่ะ มันฮันนี่ถือด้วย
ตกลงมันมีสองตัวใช่ไหม
สองตัว
ต้องต้องโยนเข้าใต้ท้องรถอ่ะ